ให้ถ่าย
แล้ววันนี้ครับปลื้มก็มากับพี่ท็อปครับพี่ท็อปทำเพจเหงาเหงาพาเลี้ยวใช่ไหมพี่
เฮ้ยไม่ใช่ครับผม
เหงาเหงาพาเสี่ยว
เฮ้ยไม่ใช่
เหงาเหงาพาเที่ยว
เออถูกแล้วโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับผม พี่ท็อปนะครับผมทำเพจเหงาเหงาพาเที่ยวนะครับผมเราวันนี้เราก็จะไป
ครับครับครับ
ที่น้ำตกเจ็ดคตกันใช่ไหมครับพี่ท็อปแล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องแบบเดินผมผมไปดูในรีวิวมาพี่คือ
เจ็ดโค้ดเจ็ดโค้ด อ่ะ
โป่งอะไรนะโป่งเศร้าๆอะไรวะ เดี๋ยว
โป่งก้อนโป่งก้อน
โป่งก้อน
ใช่
โป่งก้อนนี่อยู่ใกล้ๆกับน้ำตกเจ็ดคตป่ะพี่
ใช่ ใกล้ๆครับ
อืมใกล้ๆกัน
ใช่แต่เราจะไป กางเต็นท์ที่เอ่อศูนย์เชิงธรรมชาติสักอย่าง
อ
ศูนย์ธรรมืชาติเชิงนิเวศ
ม อ๋อมันจะอยู่แถวใกล้ๆกับน้ำตกเจ็ดคตซึ่งซึ่งสามารถเดินขึ้นไปได้ใช่ไหมพี่หรือว่าต้องขับรถไป
อันนี้ไม่แน่ใจ
ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่ง
อืมอันนี้
ว่ายังไง
เราก็มามาพักกินข้าวก่อนครับรถค่อนข้างติดตอนนี้
ใช่
ก็เลยกินข้าวกินกาแฟก่อนเดี๋ยวไปเจอกันครับที่ลานกลางเต็นท์ที่เราจะไป
ใช่ครับ
ตอนนี้ครับโอเคครับงั้นเราไปกันเลยครับไป
ไป
เป็นไงบ้างครับเพจพี่ท็อปตอนนี้
ก็ดีครับเงียบเหงาดี
เหมือนชื่อเพจเลยป่ะครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัปเดต ช่วงนี้ถ่ายงานเยอะก็เลยไม่ค่อยได้อัปเดตครับ
อ๋อ พี่ท็อปหลักๆแล้วพี่ท็อปทำอะไรครับตอนนี้อยู่
หลักๆคืออะไรครับหมายถึง
เอ่องานที่พี่ท็อปทำอยู่ครับตอนนี้
อ๋อเป็นฟรีแลนซ์ครับถ่ายรับถ่ายภาพครับ ครับ
อืมถ้าใครสนใจติดต่อพี่ท็อปได้ครับพี่ท็อปถ่ายภาพสวยมากถ้าถ้าเป็นผู้หญิงยิ่งสวยเลยครับ
ใช่ครับผมจะถ่ายสวยมากสำหรับ
อืม
ถ้าเป็นผู้หญิงหลักหลักๆที่เป็นผู้หญิงเลย
อืมก็คือถ้าเป็นผู้หญิงนี่เต็มที่แน่นอน
ใช่เต็มที่ผมให้เกินร้อยเลยอ่ะ
แต่ถ้าเป็นผู้ชายครับ
ผมก็สมมุติว่านัดแปดโมงผมก็ไปเก้าโมงอ่ะ <laughs> ผมล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ฝากด้วยนะครับพี่ท็อป
ใช่ครับ
ถ่ายพรีเวดดิ้งถ่ายได้ทุกอย่าง
ได้ได้ได้ทุกอย่างครับภาพนิ่งทุกอย่างครับ
ภาพนิ่งทุกอย่างเลย ได้ครับผมฝากด้วยครับผม
ครับผมฝากตะแบงด้วยครับเอาไว้อ้อมอกอ้อมใจ วันนี้เป็นการ collab ครั้งแรก
กับเหงาเหงาพาเที่ยวครับสนุกแน่นอนวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปมั่วๆ
ใช่ครับ สนุก โดด
<laughs> หลุดๆกัน
ไป ไปดูธรรมชาติวันนี้
อืม
ครับผม แต่ตอนนี้ไม่ธรรมชาติเลย
ครับผม อืมตอนนี้
ข้างนอก
โอ้โหตอนนี้รถติดมากเลยครับดู เราจะถึงสระบุรีกันกี่โมงนี้ครับเนี่ย
สองชั่วโมงครับประมาณ
ต้องมีนะครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรา
ใช่
ขอนั่งรถ ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่นู่นครับไปครับ
แต่ถ้ามากับพี่รามตะแบงนะ ผมบอกเลยว่ารถเก่งเอาไม่อยู่
พี่รามต้องเอารถหกล้อนะครับ
ใช่ครับ
เยอะเกิน
ของเยอะมาก
ที่นี่เขาบอกว่าห้องน้ำเป็นไงพี่
เพราะ สะอาด ไม่ใช่ดิ
อืมไม่ใช่เหรอ
เล่นผิดดิ
โอ้พี่ดะขอโทษขอโทษก็คือ ต้องเล่นว่าอะไรนะ
ต้องบอกว่าเขาว่าห้องน้ำสะอาดเหรอเปล่าปั๊มน้ำมันไม่ใช่ที่
อืม ไปเถอะจางละจางแล้วครับผมจางละ
ไปเถอะไปไปไปไม่น่าเล่นเลย ขนของนะ
รถเข็น ให้บริการนะครับผมที่
เคดีโอดีว่ะ ดีโอดีต้องเข้าแล้วจริงๆ
<laughs> อืม
ได้ว่ะ
ได้ไหม
ต้องเข้านะ
อะไรเข้าครับ
ดีโอดีต้องเข้าแล้วรถเข็น
นึกว่าเจ้าของตลาดสี่มุมเมือง
ไอ้เหี้ยวางไงวะ
<laughs> เฮ้ยโอ้โหอาชีพเก่าเลยเนี่ยทำลืม ยูทูบเบอร์อะ
ยูทูบเบอร์ เป็นทั้งคนขับเป็นทั้งคนขนของนะ
ใช่ฮะ
นี่วะ
จ้างจ้างมาแพงครับผม
เฮ้ย น้ำไหลวะพี่ปื้ม
เฮ้ยเปิดนี่ไว้เหรอเปิดวาล์วไว้เหรอ ไหลเยอะปะเฮ้ยผมเปิดวาล์วไว้ป่ะพี่ปิดก่อนดิ
โหยังแฉะไอ้เหี้ย
น้ำ โอ้ย แฉะปะ
แฉะแฉะ
สบายแล้วครับผม เป็นไงเบี้ยวเหมือนกันเหรอ
ไอเบียวแล้ว
อ่ะจัด
เซตเซต จะ
จัดทรงอยู่
เอาให้สวย
อืมน้อยสวยอ่ะ
เอาให้สวย ต้องสร้างภาพหน่อย
อืมนี่ครับเต็นท์พี่ท็อปครับ
อะ
สโนว์ปีค นี่ครับผมนอนได้กี่คนนะนี้
สี่
สี่คนนะครับผม
สี่แบบสบายนะ
อืม
ถ้าเกินไม่ได้กลาย
นี่ข้างในโอ้โหใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ใหญ่นะครับผมข้างใน เปิดไหนวะอ่า ขายของหน่อยเข้าไปข้างในครับดู โอ้โหอย่างกว้าง นอนได้สี่คนสบายครับผม
สามคนกำลังดีสองคน
ขาย มี
เก็บของได้เหนื่อยครับผมว่าไปหาอะไรเย็นๆกินกันเนี่ยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันนะครับผมเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกัน เห็นไหม สวยงาม ไปครับ
เออร้านขายของชำอยู่ตรงไหนครับ
ครับ
ร้านขายของชำพวกแบบขาย
เนี่ยตรงนี้ก็มีครับเนี่ย
น้ำขาย ไกลไหมครับ
ขายครับ
ไกลไหมไกลไหม
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
อ๋อแยกนี้
ไปนิดเดียวเลี้ยวขวาครับ
อ๋อแล้วมีพวกร้านขายกับข้าวไหมพวกอาหารตามสั่ง
อยู่ข้างหลังซอยเนี่ย
อ๋อขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับจริงๆรู้แหละ
จริงๆรู้แต่ฟอร์มเหรอพี่
ใช่ใช่ฟอร์มฟอร์มสัมภาษณ์
สัมภาษณ์เหรอ
อยากอยากรู้ไงว่าคนแถวนี้เขามีน้ำใจเปล่า
อ๋อแล้วเป็นก็มีนะพูดถึงเขาก็
อ่ะ มีมีเขินอ่ะ
เออ
เขินเขินออกกล้อง
แอบแอบนิดนึงนะ
ใช่ใช่ใช่
อืมเขาเห็นแล้วจ้ะ
เห็นเห็นแอบแอบอยู่หลังรถ เฮ้ยเราจัดไอ้นี่ก่อนเลยดีกว่าอ่าเย็นเย็นนะ
ครับผมน้ำน้ำใช่ไหมพี่
น้ำเหล้าสีเอ้ยไม่ใช่น้ำสี
อ๋อน้ำสี
พูดผิดพูดผิดพูดผิดโอ้โหเจอนี่ว่ะ
ติดเหล้าติดเบียร์เราเนี่ย
อุทยานว่ะ
อุ้ย เฮ้ยให้เขาไปก่อนได้ไหม ชุดนี้อันตรายเชียว
อุทยานอุทยานอุทยาน
ป้าจะขำปากหุบไม่ได้ละ
ขอบคุณครับ
หยอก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 คนเจ็ดคต
อย่า อืม
อารมณ์ดี
อืม
เราอารมณ์ดี
อารมณ์ดีเกินเมื่อกี้ไง
เขาอารมณ์ไม่ดี
ตอก ตอกสมอเต็นท์จนเพี้ยนเลยอ่ะ
อ๋อเหนื่อย อ่าลิปตันนี่มันดีนะ
ดีมากไหม
ดีถ้าเข้านี่จะดีมากเลย
ว้าว ดีมาก
สดชื่นจากคอแห้งแห้งกว่าเดิม
คือไงน้ำไม่มี
ไม่ดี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 หยอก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 ชาอะไรนะชามะนาวมะนาว
ไม่ คือมีแต่น้ำตาลนะ
ไม่ใช่มะนาวสวนมะนาวผง อย่าโดนฟ้องร้องขึ้นนะ ยอยอ กินตั้งแต่เกิดแล้วเนี่ยออกมาแม่ให้กินแทนนมอ่ะ
ว่าไม่ตัวเหลือง
ไม่ตลกเลย
คือไงพี่หิวข้าวใช่ไหมเนี่ยเลยเพี้ยนเนี่ย
หิวข้าว สมองเบลอร์หมดแล้ว ทุกทีมีคนช่วยกลางไง
แล้ววันนี้
ไม่มีลามตะแบงต้องมีพี่ลามตะแบงช่วยช่วยช่วยดึงเสร็จพี่ลามตะแบง
อืม ตอนนี้พี่รามตะบันอยู่ครับตะบันทำงานอยู่
ตะวัน ได้ข่าวว่าซื้อขายเต็นท์จะซื้อเต็นท์ใหม่
เออ
พกประมูลทุก ทุกกลุ่มเลย เห็นเหี้ยอะไรประมูลอย่างเดียวไม่กล้าไปกดถูกใจนะกลัวเขินชื่อร้านอะไรวะ
มา
ไม่มีชื่อร้านบอกด้วยจะรีวิวร้านให้หน่อย
ร้านนี่
สวัสดีปีใหม่
โกจะน้อย
เจ๊น้อยเจ็ดโค้ดเหรอ
ใช่โกจะน้อยเจ็ดคต
อืม
ส้มตำลาบแซ่บอาหารตามสั่ง
สั่งอะไรก็ได้แต่อยู่ที่ว่าเขาจะทำหรือเปล่าแค่นั้นเองจะสั่งอะไรก็สั่งแล้วมีหรือไม่มีก็อีกเรื่อง
มี ไวไฟ ด้วยนะครับ
แต่ไม่เปิดเราเตอร์นะ
จะเล่นยังไงอ่ะเมื่อกี้เราได้ออกไปกินข้าวข้างนอกมาครับผมแล้วก็กลับมาเตรียมวางของนู่นนี่นั่นครับผมบรรยากาศดีครับร่มรื่นแล้วตอนนี้ประมาณสี่โมงครึ่งครับผมก็คนก็เริ่มทยอยมากางเต็นท์ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันครับผมแต่ก็ไม่หนาแน่นมากครับก็ยังมีพื้นที่โล่งๆอยู่นิดหน่อยอาจจะเป็นวันธรรมดาก็ได้ครับวันนี้คนเลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่สำหรับลานกางเต็นท์เจ็ดคตนะครับก็เดี๋ยวมื้อเย็นเดี๋ยวเราทำอะไรกินกันกับพี่ท็อปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างวันนี้มื้อเย็นวันนี้เดี๋ยวลองติดตามดูนะครับผมก็ผมขอไปกินน้ำเก๊กฮวยก่อนนะครับหิวมากคอแห้งแล้วเดี๋ยวเจอกันครับผม คือเนื้ออะไรพี่ท็อป
เนื้อ เนื้ออะไร
เนื้อดูดครับผม
อันนี้เนี่ยสิบแปดบวกนะ นี่หอมว่ะ
หอมไหมเออหอมนะ
พี่ใส่อะไรนะอะไรนะอะไรอะไรโนโน่นะอเมริกาโน่นั่นกาแฟไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใส่อะไร อาริกาโน่
เอออเมริกาโน่เอสเปรสโซ่ยูเนียนมอลแฮปปี้แลนด์กุ๊กกุ๊ก
อืม มาหมดเลยครับ
ไอ้สัสตลกนะ
พี่แม่งพี่แม่งเหมือนลุงพลเลยวะ
มุลุงพ้นดิถูป้าแตนป้าแตนป้าแตนอยู่ในเต็นท์
ช่อง ช่องกบวะ มันนึก ห้าสิบมาผมนึกว่าภัตตาคารพี่ท็อป
ภัตตาคารปะ พี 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 ตูแคงเตอร์ <laughs> ขาด
อืม
ขาดขาดหลายคนอยู่มากับผมอะ
เนื้อสวยเลย
ไม่มีลำบากผมบอกเลย
มีแต่
ยากจน <laughs> เกือบดีแล้วผมบอกเลยนะครับว่าสาวๆคนไหนอยากมากับผมอะติดต่อมาเลยตะแบงเดี๋ยวผมพามา กินฟรีอยู่ฟรี
หยาบเกินพี่
<laughs> ยากค่ะหลอกหลอกแหมถูก
ไม่ได้ไม่ได้สิบแปดบวกไม่เอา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 เด็กๆดูครับพี่
ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นจ้ะ
เออพี่เป็นคนดีดีมาก
ใครไม่รู้ก็คิดว่าแบบผมเป็นคนเจ้าชู้ไง
อืม
จริงผมไม่เจ้าชู้หรอก
พี่เป็นคนดีนะจริงผมมาอยากมีปะ
ผมกระล่อน อยากอยากมีอยู่
หาแถวนี้มีปะ
ได้อยู่ <laughs>
แต่โหสีสวยมากเลยนะดูแบบดูเลย
เออ
ครับ
ทีเด็ดเลยอ่ะ
ไหนลองสักชิ้น
นี่กินเนื้อผมคิดถึงเพื่อนปิ๊งเลยเนี่ยเพื่อนปิ๊งผมชอบเนื้อมากเลยเนื้อสดๆนะเนื้อนิ่มๆแบบ
อืม
เนื้อขาวๆอ่ะ
ที่ที่มีสองลูกนะ
ใช่สองลูกคืออะไรวะนมเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> นิสัยไม่ดีแกล้งเพื่อน ไม่น่ารักเลยอ่ะ
เดี๋ยวว่างๆชวนพี่ปิ๊งมาทริปกับตะแบงดีกว่าเออ
ใช่เอาเจ็ตมาขี่แม่ง
เออ
<laughs> เอาให้พังหมายถึงเจ็ตอะพัง
เมนูต่อไปมีอะไรพี่ท็อป
เอาแบบโง่ๆเลย
อืม
ชาบูผักอะ
เอาละครับผมเมนูต่อไปเป็นชาบูนะครับผม
ชาบูโง่ๆลืมไก่
ชาบูโง่ๆอืมชาบูโง่ๆลืมไก่
ใช่ <laughs> ลืมไก่
ชื่อนี่โห
ไม่ชาบูโง่ๆคือมันลืมไก่อะ
อืม
มันเลยเป็นชาบูโง่
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันครับผม เดี๋ยวเรามาแล้วครับเมนูต่อไปครับผมนี่เมนูอะไรครับพี่ท็อป
ชาบูโง่
ชาบูโง่ๆนี่ครับชาบูโง่ๆครับผมครับ
ได้นะอันเนี้ย
อืมสีสันน่ากินมาก
แต่ส่วนมากอะแก๊งเราอะไม่ค่อยกินชาบูไปกินสุกี้กันมากกว่า
สุกี้ที่ไหนครับพี่
ชอบไปแถวพระรามห้านะ
เฮ้ย
เพื่อนผมชอบชวนไป
เฮ้ย
อร่อย
อะไรอะไรอ่ะ
อร่อยเห็นว่าช่างภาพตะแบงชอบกินข้างบ่อด้วย
เฮ้ย
ข้าง
ใช่เหรอพี่เอ้ยไม่ใช่มั้งพี่ท็อป
<laughs> ไม่รู้ ต้องถามพี่รามอ่ะ
ไม่ใช่แล้วอันเนี้ยไม่ใช่แล้ว
เขาบอกมานะ ผม
ชาบูน้ำดำมั้ยเนี่ยเนี่ย
ขาวบ้างดำบ้าง
โอ้โห
<laughs> ถ้าวันนั้นผมไปผมน่าจะรู้มากกว่านี้แหละ วันนั้นผมไม่ได้ไปไงมันโทรมาหาผมบ่ายสาม
อืม
หัวหน้าแก๊งอะ
อืม
โทรมาผมบ่ายสามเฮ้ยพี่อ๊อฟอยู่ไหนอะ
อืม
ทำไมอะว่าจะไปกินสุกี้หน่อยสุกี้อะไรมอนรวม
อืม
ใครไปบ้างอะ มีช่างภาพตะแบงคนก็มือโดนตะแบงคนหนึ่งนายอำเภอ นายอำเภอ
กำนันกำนันกำนัน
กำนันกำนันแล้วก็แล้วก็มีลูกเขยรีสอร์ท
กำนัน
<laughs> ผมเอ่ยชื่อไม่ค่อยได้
เอา เออปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดหม้อปิดหม้อปิดหม้อเนี่ย มีน้องปลาน้องกุ้งมากบางทีก็มีเชอรี่น้องจิ๊บเชอรี่น้องวาย
สีสวยสีสวย เอ้ย แม่ชื่อนี่ไม่ควรพูดไม่ควรพูด
ป้าป้าป้าพอเออปิดก่อน เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสุกี้หม้อรวมจะเป็นยังไง ลุย อ่า
อื ม
อ่ะ ทีเด็ดครับ ชาบูโง่ๆสุกี้หม้อรวม
เมนูเดือคืออะไรครับ
มาม่าช่วยช่วย
ช่วยช่วยอีกเหรอ
เออช่วย
เย้เอาวะ
พรุ่งนี้รู้เรื่อง
ทำไม
ขี้แตก <laughs> ขี้แตกโคตรช่วย
กินแต่ละอย่าง
กินอะไรก็ไม่รู้
อืม ยังไงพี่เกือบยัง
แม่ นิดนิดได้ได้
อื มได้เหรอ
เบียร์หมด เบียร์หมดแล้วเขาไม่ให้กินอะไรนะเฮ้ยเดี๋ยวไล่ออก เมื่อกี้มาเดินตรวจ เฮ้ยพี่แอลกอฮอล์นี่หว่า
อืม
ใช่ครับผมแค่กินกระป๋องเดียวพอเปิดมาในนี้เว้ยสิบกระป๋อง เย้ยแม่งห้ามดูบุหรี่ไฟฟ้านะ
อืมที่นี่
แต่ดูบุหรี่ธรรมดาได้งงปะ อ้าวงงปะ
นี่เลย
บ้าหรือเปล่าดูบุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้ดูบุหรี่ธรรมดาได้
อืม อืม
เออห้ามเสียงดังนะแต่เปิดลำโพงทุกเต็นท์เลย เจ็ดโค้ดออเวย์
ครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับตอนนี้ก็น่าจะเวลาประมาณตีห้าห้าสิบหกนาทีครับผมก็จะหกโมงแล้วตอนเช้าก็มีฝนตกนิดหน่อยครับ ได้ยินไหมครับปอแปะปอแปะเลยคือเราวางแผนไว้ว่ากะจะตื่นมาดูพระอาทิตย์ตอนเช้านะครับแต่คือออกไปข้างนอกเมื่อกี้เมฆค่อนข้างเยอะแล้วก็เนี่ยฝนลงแล้วครับผมก็ไม่รู้ว่าพระอาทิตย์จะขึ้นหรือเปล่าหรือยังไงครับเมฆจะบังหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันอีกสักแป๊บหนึ่งถ้ายังตกนี้ก็คงบรรยากาศคงน่าจะ อึมครึมครับไม่น่าจะมีแสงตอนเช้าก็เดี๋ยว รอสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราถ้ามีโอกาสได้เก็บภาพก็เราก็จะเก็บภาพให้ท่านผู้ชมที่ติดตาม Tabang Channel ได้ดูกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับแล้วเดี๋ยวรู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าไปครับผม หรือยังวะ
หมายถึงว่าให้กูพูดอีกอย่างวะ
เออเยี่ยมคิวหน่อยดิเพื่อน
มันไม่ตื่นเลย ไอ้เหี้ย
<laughs> ยังอื่นอยู่เลยอะ
เออเอาฝนแม่งมาตกอีก
เยี่ยมแม่ง วันนี้กะแบบ
แม่งไม่ชิวเลย
ถ่ายพระอาทิตย์วะขึ้น
เออ พระอาทิตย์ขึ้นไง
อืมไม่ได้เลยอันนี้
หายไปไหนก็ไม่รู้พระอาทิตย์ยังไม่ตื่นมั้ง
<laughs>
แม่งมีแต่ฝนแต่มันก็เมฆไม่เยอะเท่าไหร่นะ ไม่ได้ไปถ่ายข้างในเลยเห็ดเลยนะ หลินจือ
เห็ดแชมเปญ <laughs> เหี้ยหลินจือมรักษาโรคปะวะ
เห็ดหลิน
<laughs> เห็ดหลินจือก็มา
เออ
วันนี้ดูเห็ดปีป่ะนะ
เออเต็นท์ข้างๆโหเมื่อคืนพี่เล่นกล
<laughs>
จนเต็นท์ข้างๆเขาต้องขำกันอ่ะกลมันดังชิบหายลั่นป่าเลย
เขาเรียกว่านี่ ปลุกเสือปลุกเสือ
โหเสือแม่งยังกลัว
<laughs>
<laughs> จริง
น้อย
แต่อากาศแม่งโอเค
หิวยังอ่ะ
อยู่ละ
ไปทำอะไรกินเนอะพี่ไป
เชฟเมนูตอนเช้า
อ่าไปนะโอเคนะครับ ก็เราก็ พักไว้ก่อน
มีเพลงด้วย นะแจ๊ดแจ๊ด
ใช่ นิดนึงครับ การทำอาหารต้อง ต้องฟังเพลงด้วยครับเพื่อให้อาหารจะได้อร่อย
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
เกี่ยวไหมเนี่ย
ไม่เกี่ยวครับผมมั่ว ดูไส้กรอก นึกถึงอะไรก็ไม่รู้
บูชเชอร์บูชเชอร์โอ้โห
บูเจอร์เหรอ
เออ
แหมเขาเขาเขาเข้าใจทำทรงนะ แล้วก็มีตรงกลางนี่เนาะเป๊ะเลย
ไส้กรอกฮะ
กระเจียว ขออนุญาตใช้มือฮะ
มันต้องมีมือแหละ มึงปลุกคนเหรอมึงปลุกชาวบ้านเหรอ
นี่ครับ เราไปหนึ่งจุดสามกิโลเมตรครับน้ำตกเจ็ดคตเหนือ ว้าว ไป